ไม่เห็นอะไรอ่ะ คือเธอไม่เห็นอะไรอ่ะ คือเธอไม่เห็นอะไรหรอ คืองง คือเธอไม่เห็นอะไรอ่ะ คือดึงเสื้อแล้วนะ ว้าอยากได้อันนั้นอ่ะ <coughs> ก็เธอถาม ว่าเห็นไหม อ๋อ คือกวนตีแล้วไง จบ ขอบคุณค่ะ วาย คือขอบคุณค่ะ คือขอบ คือขอบคุณสำหรับค่าข้าวค่ะ จบ ว้า เธอยอมอ๋อ พอเฟรมยังไง เอายังไงทีเนี้ย สวัสดีค่ะพี่ ว้าย มาแล้วค่ะ ดอกเดียวคือจบ ได้ใช้ cushion ไหมคะ ถ้าใช้ใช้ cushion ของอะไร ไม่ได้ใช้ cushion ค่ะ ใช้แค่ กันแดดกับ อืม คอนซีลเลอร์ ตัวนี้ คือกิบ ใช่ <coughs> ถูกช่วยด้วย นั่นแหละ จบปบ อืม แล้วก็ เอาจริง ถ้าแบบมันจะอันนั้นดีๆอ่ะ คือต้องแบบว่า เอิ่ม ลงผิวหน้าดีๆหน่อย แบบว่าครีมเนี้ยโปะไปเลย แล้วก็ค่อยโปะแป้ง คือเพลงดังเกินปะ เอาดีๆ มันตามไม่ขึ้นเลยอะ แล้วก็ อืม แกจะพูดอะไรอะ ลืม นั่นแหละ อ๋อ คือถ้าสิบนาทีแล้วบอกนะ รู้ปะ ทำสีผมของอะไรคะ คือใช้ของ ดีแคท ค่ะ ใช่ อยู่ๆก็ดับงง ใช้ ดีแคท สีเทากับสีทอง มีอยู่ใน หน้า ใน TikTok นะคะ เคยลงไปอยู่ คือเขาว่าไม่แน่ใจเพราะว่า สีผมค่อนข้างที่จะมั่วตอนเนี้ย คือมั่วเกิน เอาดีๆ เพลงเศร้าจัง คือขอเพลงได้นะ เอาดีๆ อืม งงปะ คือขอใคร ไป เปลี่ยนละ เอ้า หายเลยทีเนี้ย โอเคจบ นั่นแหละทุกคน คือมันแทบจะเป็นสีอะไรแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่ามัน ต่างกันมากอะ ตรงเนี้ย ช่วงเห็นไหม คือมันต่างกันมาก เอาดีๆ ไปใช้ cushion ไหมคะ ไม่ได้ใช้ cushion เลยค่ะ ใช้แค่ กันแดดกับคอนซีลเลอร์อย่างเดียว จบ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าจะใช้ cushion อันไหนดี มีแนะนำไหมอ่ะ อยากลองใช้ cushion เหมือนกันเพราะว่า น่าจะดีกว่า งัง เฮ้ย ไม่ใช่สิบสามดิ หน้าฉ่ำมาก สวยอะ วาย คืออวยเกินบ้า เอาดีๆ อืม ก็ลง คือเซตแป้งแค่ตรงนี้ ใช่ นิดนึง แล้วก็ข้างบน แค่นี้ ฉ่ำเพราะว่าแต่งนานแล้วป่ะ <laughs> ทุกคน <coughs> ไม่มีเสียง คือเสียงเหมือนอะไร ตอนเนี้ย อืม คือขนตาลอดแรกเกินอ่ะ เอาดีๆ ฉันไม่ใส่ใจ ตอบยัง ขอบคุณค่ะ ใช้กีตาร์ของอะไรครับ ใช้ของ โฟร์ ยู ทู ไปไหนละ ตอนเนี้ย ใช้ของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ แต่ว่า ใช้สีน้ำตาลจะดีกว่า แต่ว่าสีน้ำตาลหมด ก็เลย ต้องแบบว่าใช้สีดำ แต่งหน้าไปไหนครับ แต่งหน้าถ่ายงานค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย งงเหมือนกัน อืม คือตาแอบง่วงเกินปะ เสียงก็ไม่มี เฮ้ย เสียงหายจริงช่วยด้วย อืม พี่เปลี่ยนจิวใหม่แล้วเหรอ จิว จิวซาดือเหรอคะ ใช่ไหม ถ้าจิวซาดือถูกต้อง เพราะว่า วันนั้นอาบน้ำแล้ว เห็นอีกทีคือ มันจะมีข้างบนกับที่มันเป็นแง่งอย่างนี้ใช่ไหม คือ แง่งอะ อยู่ แต่ว่าตัวล็อกข้างบนอะหาย ก็เลยงงว่าไปไหน เราก็เลยต้องเปลี่ยน ใช่ทุกคนงงไหมคือไอ้ตรงที่แบบมันเป็นตัวล็อกข้างบนอะมันหายก็เลยแบบว่านั่นแหละ แต่งหน้าโทนอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่งไปเลย ใช่ ตา ภาพตาลงซึนิมิ นั่นสิหายไปไหนใช่แต่งทำนะแต่งหน้าจะพูดอะไรวะลืม แต่งหน้าเขาใช้เป็นแบบว่า สีชมพูใช่ไหมแล้วก็สีน้ำตาลตรงนี้ ใช่คือไม่รู้อะไรทางนั้นคือจับอะไรได้ก็ ไปเลย อืม แพงไหมอันใหม่ ราคาก็ ถือว่าปกติ เพราะว่าส่วนใหญ่แถวนี้มันขายเท่ากันหมดเลยก็คือ มันอยู่ประมาณสามห้าศูนย์ กับ สี่ศูนย์ศูนย์มั้งประมาณนี้ น่าจะใช่ ใช่ถ้าแถวนี้เนาะ แต่ไม่รู้ที่อื่นขายเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันต้องดูที่แบบว่า ความคุ้มว่า ร้านมันสะอาดหรือเปล่า อืม มีหวานใจอะ <laughs> มีแล้วค่ะ <laughs> อะไรอะ หยุดดิ นั่นแหละทุกคน ดีมาก คือก็งี้เลยอะ นั่นแหละค่ะทุกคน ตามนั้น อืม แต่มันไม่ค่อยวิง ตาไม่ค่อยวิง คือคิ้วเท่ากันป่ะดีๆ มันใครอะ อืม นอนดึก <coughs> นอนดึกแฟนไม่ว่าหรอครับ นอนดึกแฟนไม่ว่าหรอครับ นอนพร้อมกันค่ะ ใช่ ก็แบบว่าไม่มีใครฉุดใครละจังหวัดเนี่ยอะ ให้ทำจมูกไหมคะจมูกสวยมากคืออวยเกินปะ คือไม่ได้ทำค่ะแม่ให้มา ให้ตังมา จบอวดอันใหม่ได้มุ้ยอยากเห็นอ่ะ ได้ ได้แหละ คือในไลฟ์เลยเหรอเอาดีๆ เดี๋ยวแป๊บนึง คือทุกคนเห็นสร้อยไหม คือลองจินตนาการดู <laughs> ว่ามันคืออันนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่ามี เขาออกมา อ๋อไม่ได้ <laughs> อันนึง เราจะ แกะออกมาให้ดู เฮ้ยแกะเลยเหรอเอาดีๆ คือลงทุนเกินปะ อืม นั่นแหละ ทุกคน ก็คือกด เนมมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาไอ้นี่ให้ ถ่ายรูปส่งไปแบบว่า ถ่ายรูปจิวส่งไปให้ แล้วก็ลองจินตนาการเอาว่า <laughs> ถ้าอยู่ที่สะดือจะเป็นจังใสอ่ะ คือหัวฟูเกินปะอ่ะดีๆ แป๊บนึงนะ ขอบคุณค่ะ คือเกินสิบนาทีละ เอาไง จะไม่หรือไม่ เราจะมา เปลี่ยนไอ้นี่ละ ตัวจริงน่ารักมาก เจอที่แบบ คือกี้คือหยุดอวยยัง คือกี้คืออวยกันเกิน แต่ว่าตัวจริงไม่ง่วงง่ายนะคะ กิ้งกือ เอ้ย เอา แป๊บนึงนะทุกคน เราจะเปลี่ยนดีเจเพลง สักแป๊บหนึ่ง คือดังมาก ดังมาก ดังมาก ดังมากแป๊บนึง นั่นแหละ จบ อย่าทะลึ่ง เออ นั่นแหละ คือ เออ ใช่ กิ้งกือ กูจะเล่าอันนี้ให้ฟัง อืม นั่นแหละ จะเล่าเลยว่าลืม โอ้ย มึงอ่านในแชทกู อ่านในแชท อ่านในแชท มีเรื่องจะเล่า เอ้ย เดี๋ยวปิดอันนี้ให้ นั่นแหละ คือฮา กูบอกเลย ทุกคนมีใครอยากฟังเพลงอะไร กิ้งกืออยากฟังเพลงอะไร ได้ไปหลายสงกรานต์ไหม ได้ไปค่ะ ใช่แล้ว ไม่ฟังไม่ฟังไปแล้ว เอ้างง อยากฟังเพลงนั้นอะ อันนั้นอะ เพลงอันนั้นอะ ชอบอะ แล้วมาคอยห่วงใยเธอชอบมาดูแล ฟิลนั้น ขอฟังได้ไหม มีใครใจดีเปิดให้ไหม เอาปิดไหม ก็เพราะว่ามันจะได้ไม่ตีกันไง ไม่งั้นมันก็จะตีกันนะ อืม สงกรานต์คนเยอะมากและ และก็คือ แล้วก็คือเอาชอบอะแล้วไหมคอยห่วงใยเธอชอบมาดูแล เพลงนั้น คือขึ้นขึ้นน้ำบางแสนอะ คือมีคนบอกว่า คือไปดูคลิปหนึ่งมา แล้วมีคนบอกว่า น้ำที่คนเล่นบางแสนอะ คือมีขี้ค่ะ ทุกคน เราปิดไลฟ์ อ๋อโอเค อยู่เล่นสงกรานต์ครับ ใช่ เล่นอีกไหมวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปแล้วค่ะทุกคน โดนคุมกำเนิด <laughs> เพราะใคร เราเล่น ไม่ได้เล่นหรอกค่ะ เพราะว่า มีความผิด <laughs> ความผิดร้ายแรงจัด เออ ตามนั้น งง เธอไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้นะ ไม่เป็นไรอะขอบคุณครับ จบ งง ไอ้ยายอ่ะ โอเค นั่นแหละครับทุกคน คือเราได้จะทำอะไรวะ ลืมที่อะไรจะ ไม่เอา ทำไม พี่อวดจิวอันมุยได้มุย ได้ เดี๋ยวจะอวดอันใหม่ให้ดู แต่ว่าแป๊บนึง คือมันต้อง มันก็เปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ มันก็เปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ คืออะไรอะ ก็เปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ เออใช่ ก็ใช่แหละ แต่ว่าไม่เป็นไร แป๊บนึงนะทุกคน คือพยายามแงะจิวให้ดูอยู่ ใช่ไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้เพลง คือตอนนี้เหมือนคนบ้านั่งคุยคนเดียวอะดีๆ คืออะไรอะ แป๊บนึงนะคะกำลังจะถอดจิวให้ดู คือยังอยู่คอนโดไหมคะราคาสูงไหม เขาอยู่บ้านค่ะไม่ได้อยู่คอนโดเลย เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้หมอ เจ็บอะ แป๊บนึงนะทุกคน วิ เอาออกไม่ได้อะ แป๊บนึงนะ ช่วยด้วย คือแอบน่าเกลียด คือคุณเขาขอโทษไม่สามารถจริงๆอะ เปิดไม่ได้อีก โดนแบนค่ะ <coughs> โอ๊ย จะบ้า นั่นแหละ อืม เอ้ยเอ้ยเหมือนจะได้ ไม่ได้ละ คือเสี่ยวสะดือขาดอะว้ายพูดไม่ได้ลืม พูดไปละ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ยแป๊บนึงนะคะเขากำลังพยายามอยู่จริงๆในการแกะออกมาให้ดู สุดความสามารถอะตอนเนี้ย ช่วยด้วย แป๊บนึงนะคะ ไม่มีเสียง ทุกคนคือมันไม่น่าจะแกะออกมาได้แล้ว เพราะว่าตอนเปลี่ยนอันเนี้ยอีกทีหนึ่งตอนที่แอนเก่าอ่ะ มันหายใช่ไหม คือมันแบบว่า คือมันหาย แล้วก็ <laughs> คือตอนที่เขาใส่อีกรอบหนึ่งอันใหม่อ่ะ มันแบบว่า หลุด มาไหมสรุป ไม่ไปค่ะแวนด้า กูโดนเนาะ ไม่ไป พัทยามีเล่นพวกนี้ด้วยเหรอ กูเพิ่งรู้ ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวเหรอ แต่ไม่ไปไปไหมก่อนคุณพี่เล่นไกลเกิน พัทยาหนุกเหรอ มึงชวนชมพูดิ ชมพูวนจัด ตอนนี้กำลังแกะจิวให้อยู่นะคะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ สิ่งที่อึ๊บไม่ได้อะ มานานกับกู มานอนกับกู คือโดนด่าค่ะ คือไม่ใช่พ่อกับแม่กูอะที่ด่า คือกูโดนแน่ๆ เนาะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ วาย คือไปไม่ได้วันด้า โดนด่านะดีๆ ฮึบ แป๊บนึงนะ คือจะโอ๊ะเหมือนจะได้ ก็แค่เหมือนจะ เออ ได้แค่เหมือนจะจริงๆหรอ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละแป๊บนึงนะเหมือนเดี๋ยวเขาหารูปไปดู คือคุณยังอยากดูอยู่หรือเปล่า <laughs> คือเขาไม่แน่ใจแยะ อืม แป๊บหนึ่งนะ คือแอบเงียบปะ คือเงียบอยู่ ไม่แอบอะเงียบเลย เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ นิดนึง อืมกำลังจะหารูปให้ดูอยู่ ขอบคุณค่ะ เอา กำลังจะหารูปจิว จิวสะดือ คือมันต้องพิมพ์ว่าไงนะ <laughs> คือลืมอ่ะ เอาเอาเอา คือตอนเนี้ย ลืมจริงจังไม่จริงโจ้ สั่งโกโก้หน่อย อืม ขอบคุณค่ะ โอเค โอเคครับรู้แล้วครับ แป๊บนึงนะครับ ขอเปิดรูปจิวแป๊บนึง คือเขาพยายาม search รูปจิวอยู่อะ คือเหมือนจำได้ว่าเคยลงไม่ใช่อ๋อแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย คืองงอะ ไว้ที่เดิมดีกว่า อึบ แป๊บนึงนะคะ อือหือสว่างมาก เอาดีๆ เห็นหน้าโฟย คือ โอ้ยเกิน อืม ทุกคนแป๊บนึงนะมันคือจิวสะดือแบบว่า คือเจอไม่เจออะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเข้าใจเหมือนกัน จิวเขียนไงนะ คือมันน่ารักอะ อืม ลืม อืม หัวใจ มีเขา <laughs> หัวใจมีเขา คืออะไร สิบห้า ไม่ไม่อะไรคือหมายถึงสิบห้าอะอ้วน คือมันต้องถึงกี่โมงนะ สิบห้าละ คือหมายถึงสิบห้านาทีเหรอ ใช่ไหม คือเหลืออีกห้านาทีใช่ไหม คือช่วยด้วย คือเหลืออีกสิบห้านาทีใช่ไหม หรือว่ายังไงนะ เอ้ยอะไรกำลังเปิดจิว เด็บจบ ต้องไปแล้วค่ะทุกคน ไว้รอบหน้า จะ หารูปให้ดู นะคะ อีอีแต่ว่าถ้าอยากดูก็นั่นแหละ ลองเดมมาเดี๋ยวจะส่งรูปจิ๋วให้ บายเดี๋ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่จะไปละ รู้ยัง บ๊ายบายทุกคน เจอกันครั้งหน้ามาไลฟ์อีกวันไหนคะ น่าจะ ไม่อยู่อะ แล้วแต่ feel แล้วก็เร็วๆนี้แหละค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จบ อ๋อเจ็บหู นั่นแหละ ตามนั้น แล้วแต่ feel มาไลฟ์ทุกวันได้ไหม คือต้องถามเฟรมค่ะ <laughs> ไม่งั้นเฟรมด่าเนอะ เมืองทองมาปะครับ ไม่ได้ไปค่ะ จบแล้วแต่เฟรมไลฟ์นี้ช่องนี้ของเฟรมจบ บ๊ายบาย